อย่าไปตกกระแสของการถ่ายภาพแล้วก็โพสต์เพื่อที่จะรอคอมเมนต์รอ feedback เยอะ
อืม
กลัว AI ที่มันคุกคาม อนาคตอาจจะไม่มีงานทำ
ครับ
ทำยังไงให้คนรู้จักเรา คนใหญ่ๆโตๆมาจ้างเราทำ เทคนิคการถ่ายภาพยังไงให้มันเก็บ memory ได้โดยใช้มือถือธรรมดา ครับคุณฟิล์ม จะตอบหรือจะแนะนำยังไงมี mindset ยังไงสำหรับรุ่นน้อง
สำหรับผมนะครับในกระบวนการคิดเรื่องเนี่ย mindset ของผมเนี่ยผมคิดว่า ผู้ที่ทำงานรังสรรค์ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะภาพถ่ายไม่ว่าจะเป็นงาน ศิลปะในแขนงไหนก็ตามแต่การที่มี AI เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยที่จะช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นเป็นเหมือนเครื่องมือชนิดหนึ่งที่จะทำให้คุณสร้างสรรค์งานคราฟต์ออกมาได้มากขึ้น คือสำหรับคนที่ทำงานศิลปะหรือว่าคนที่ทำงานในเชิงของนิเทศศิลป์ของทัศนศิลป์อะไรต่างๆแล้วเนี่ยพอมี AI เข้ามาเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราประหยัดเวลาช่วยทำให้เรามีประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็มีเครื่องมือใหม่ๆที่จะคราฟงานออกมาให้แตกต่างจากที่เคยทำ ประเด็นเลยก็คือหลายๆท่านเนี่ยถ้าเกิดว่ามองในแง่ ของการพาณิชย์หรือว่ามองแบบผิวเผินเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่ากลัวที่จะโดนแย่งงานกลัวที่จะ ใครๆก็ทำได้อย่างนี้เนี่ยฉันก็ ใส่คำสั่งแค่ไม่กี่อันลงไปในเว็บไซต์แล้วเขาก็จะออกแบบโลโก้ให้ใช่ครับสำหรับอะไรที่มัน ง่ายมันก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่ถ้าเกิดว่าต้องการความเชี่ยวชาญต้องการการสื่อสารออกไปที่ตรงในรูปแบบนี้ต้องการ meaning ของสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารออกไปเช่นออกแบบโลโก้ตัวหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นอยู่ว่ามันมีตั้งแต่ราคาไม่กี่ร้อยบาทไปจนถึงราคาหลายพันบาทจนถึงหลายหมื่นบาทซึ่ง เราไม่ได้มองที่เรื่องของการออกแบบโลโก้ถ้าพูดถึงเรื่องนี้เราจะมองไปถึงเรื่องของการออกแบบ corporate identity ความเป็นตัวตนขององค์กรความเป็นตัวตนของสินค้าสื่อบริการที่เราคิดจะใช้สัญลักษณ์ออกมาซึ่งเป็นตัวแทนในการจดจำ แล้วมันก็จะมีการพัฒนาต่อยอดของตัวมันเอง เช่นในรูปแบบแรกของการออกแบบโลโก้มันอาจจะออกแบบมาที่ลักษณะของการเป็น emblem แล้วก็มีตัวอักษรเหมือนโคคาโคล่าพอผ่านไปผ่านไปเราเห็นแค่วงกลมสีแดงกับเส้นสีขาวเราก็ทราบแล้วว่านี่คือโคคาโคล่า คือในเรื่องของ AI กับการออกแบบเนี่ยสำหรับนักออกแบบเองเนี่ยหรือถ้าเป็นคนที่เป็นวิชาชีพออกแบบผมคิดว่ามันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวครับมันจะเป็นสิ่งที่จะทำให้ทำงานออกมาได้ง่ายกว่าปกติซะด้วยซ้ำ แต่ถ้าเกิดว่า เราใช้งานมันไม่เป็น มันก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรแล้วก็จะเหมือนกับบุคคลทั่วไปที่ใช้งานตรงส่วนนี้
ทีนี้คุณฟิล์มมองยังไงสำหรับน้องรุ่นใหม่ถ้าจะแนะนำเขา
ผมคิดว่าประสบการณ์เนี่ย มันต้องสั่งสมด้วยตัวเองครับสำหรับคำแนะนำของผม ในสายงานของคนที่จะ มาทำงานในเรื่องของงานออกแบบงานภาพถ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ การตีความโจทย์ความต้องการของลูกค้าให้แตก เป็นส่วนที่ดีแต่การที่เราใส่ เอกลักษณ์ของเราอัตลักษณ์ของเราลงไปในตัวผลงานที่เราทำที่เรานำเสนอออกไปจะเป็นสิ่งที่จะ สร้างบรรทัดฐานให้กับตัวเราในอนาคตเพราะว่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่เนี่ยเวลาคุณทำงานเนี่ยมันก็ต้องมีการต่อยอดต่อไปเรื่อยๆมันก็ต้องมีการก้าวไปข้างหน้าสำหรับเด็กรุ่นใหม่ๆที่เพิ่งจะจบออกมาเพิ่งจะเรียนรู้ออกมาหลายๆคนมีประสบการณ์ในการทำงานจริงมาแล้ว หลายๆคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการทำงานจริงเหมือนกับว่าพอเวลาเราได้เรียนจบแล้วแล้วเราไปทำงาน เราก็จะได้เจอรูปแบบความต้องการที่หลากหลาย สิ่งหนึ่งที่จะแนะนำเลยก็คือไม่ควรละความพยายามครับ ความพยายามความอดทนแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์การที่คุณอยาก จะพัฒนาตัวคุณเองให้ได้มันจะเป็นบ่อเกิดที่จะทำให้คุณต้องศึกษาค้นคว้าแล้วก็ มันจะทำให้คุณก้าวต่อไปข้างหน้าได้
เคยพลาดเคยท้อไหมเพราะว่างานสายศิลป์เนี่ยมันกว่าจะเกิดนี่มันช้านะ
ครับ
ทำยังไงให้คนรู้จักเรา คนใหญ่ๆโตๆมาจ้างเราเคยท้อเคยคิดว่าจะเปลี่ยนสายงานไหม เพราะว่างานศิลป์เนี่ยโอ้มัน กว่าจะโตนี่ยากนะงานศิลปะเนี่ย ชีวิตเราเริ่มต้นด้วยอะไรแล้วเรามาลงเอยเป็นช่างภาพได้ยังไงครับเส้นทางเป็นยังไงครับ
ครับ ก็อันนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมเป็นเด็กนิเทศศาสตร์ แล้วคราวนี้เนี่ยหลังจากที่ เริ่มทำงานเนี่ยคือผมเองอ่ะไม่ได้เรียนจบโดยตรง ผมเอง เรียนจนถึงประมาณปี3ปี4แล้วคราวนี้ก็มีปัญหาทางการเงินที่บ้านครอบครัวของผมมีปัญหาก็เลยทำให้ไม่ได้เรียนต่อ แต่ว่า ตัวผมเองเนี่ย ตั้งแต่เด็กจนโตมาบ้านผมเนี่ยทำธุรกิจ organizer ผมก็จะเห็นวิธีการทำงานของพ่อผมตั้งแต่สไลด์ multivision
อืม
ไปจนถึงวิดีโอ presentation ไปจนถึงงาน organization ใหญ่ๆ มันก็เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็ก
อืม
พอถึงวันที่เพื่อนๆผมเรียนจบมา พวกเราก็มีโอกาสได้ไปทำงานสถานีโทรทัศน์ที่เป็นเคเบิลทีวีในฐานะพนักงานเบื้องหลัง
อืม
ก็จะอยู่ในห้องส่งห้องตัดต่อ คอยบันทึกรายการไม่ว่าทำมาหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นช่างภาพไม่ว่าจะเป็นคนทำ CG ที่เวลา
อืม
ขึ้นในสถานีโทรทัศน์ไม่ว่าจะออกไปถ่ายภาพหรือว่าเป็นโปรดิวเซอร์ เพราะว่าการทำงานของตัวสถานีโทรทัศน์เนี่ยมันจะต้องผสมไปเรื่อยๆหลายๆอย่าง มันไม่มีใครที่จะทำงานหน้าที่เดียวครับผม หลังจากทำงาน ที่สถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวีได้ถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยพอการเมืองเปลี่ยนทุกอย่างมันก็เปลี่ยน ผมก็มีโอกาสได้ไปทำงาน ออกแบบศิลปกรรม ของสวนสัตว์เอกชนแห่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็พอถึงจุดหนึ่งเมื่องานมันเริ่มตันเมื่อเราผ่านพ้นงานใหญ่ๆที่มันเป็นงานรูทีนไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเหลือประสบการณ์อะไรให้มากอีก
อืม
ผมก็ออกจากตรงจุดนั้นแล้วก็ไปทำงาน อยู่ในเอเจนซี่โฆษณาที่หนึ่ง แล้วเราก็สั่งสมประสบการณ์ตรงนี้มาจน เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งมาเปิดคลินิกรักษาสัตว์กาแฟแล้วก็ทำสตูดิโอเล็กๆของตัวเองครับ
โอ้ก็ค่อยๆไต่มานะประมาณ10ปีไหม
ใน รอบ 17 ปีครับอาจารย์
โอ้
17-18 ปีที่เริ่มงานที่เรียกว่าเดินอยู่ในงานสายนิเทศศาสตร์ดีกว่า
กว่าจะเก็บนะ อืม ก็เป็นเส้นทางที่ผมว่ายาวนานนะ17-18 ปี
ขอบคุณครับ
แล้วมองตัวเองยังไงครับเป้าหมายของเราในอีก10 ปีข้างหน้า เราอยากทำอะไรครับ
สำหรับตัวผมเองเนี่ยในอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยผมมองเอาไว้ว่า ผมอยากจะทำงานถ่ายภาพไปเรื่อยๆใช้ความสามารถตรงนี้เนี่ย หาเลี้ยงชีพไป แล้วก็ โดยส่วนตัวผมเองผมรู้สึกว่าการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยมันก็ยังมีมนต์เสน่ห์ของภาพถ่ายทุกวันนี้เนี่ยในโลกปัจจุบันคนเราหยิบกล้องถ่ายภาพขึ้นมาเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็สามารถถ่ายภาพที่มีคุณภาพดีๆได้ แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นมืออาชีพหรือว่าคนที่เป็นช่างภาพที่ ทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในจุดนี้เนี่ย เวลา เราถ่ายภาพออกมาคุณภาพภาพที่ได้มันจะค่อนข้างต่างกัน ภาพถ่ายเนี่ยบางส่วนเนี่ยมันจะ ถูกเก็บบันทึกไว้เป็นความทรงจำ ภาพถ่ายที่ ถ่ายโดยช่างภาพมันยังมีคุณค่าของมันอยู่
อืม
มันยังมี ความเป็นศิลปะแล้วก็เป็นเรื่องราวที่มันจดจำเอาไว้อยู่มันเป็นเกียรติประวัติของผู้ที่ถูกถ่ายแล้วก็ เป็นบันทึกหน้าหนึ่ง ของกาลเวลาที่มันมีคุณค่าของตัวมันเอง
อืม
คือไม่ได้หมายความว่าภาพถ่ายที่ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือมันไม่มีคุณค่าครับ
อืม
มันก็มีคุณค่าเพียงแต่ว่ารูปถ่ายดีๆรูปถ่ายภาพครอบครัวหรือว่ารูปถ่ายบันทึกเหตุการณ์ที่มีคุณภาพที่ถ่ายโดยช่างภาพมันก็ยังมีพื้นที่ที่มันจะอยู่ต่อไปได้ไม่ว่าจะในเชิงของศิลปะหรือว่าในเชิงของการตลาด
อืม จริงพูดอย่างนี้นึกขึ้นได้เลย คือพระเวลามันผ่าน
ครับ
ผ่านแล้วผ่านเลยนะ
ครับ
แต่ความทรงจำอ่ะมันมีแต่การที่เราเก็บภาพ
ครับ
โดยใช้เนี่ยมิติความเป็นช่างภาพเนี่ยมันจะเก็บ feeling ได้เยอะกว่าเราทุกคนที่ถ่าย คนเราถ่ายภาพเนี่ยถ่ายกันเยอะมากเลยนะ แต่ keyword ที่มันทำให้ความเป็นช่างภาพกับคนทั่วไปมันต่างกันที่อะไรนอกจากอุปกรณ์แล้วอ่ะโอเค มันคืออะไรฮะมันคือสายตาที่เรามองโลกพวกคุณมองไม่เหมือนเราหรือเปล่า เพราะว่าบางที มุมอะไรที่เราคิดไม่ถึงเนี่ยแต่เป็นมุมที่สายตาพวกคุณอ่ะมันตีโจทย์แตกมันมองได้ อันนี้คืออะไรฮะนี่คือเราต้องฝึกมันเหรอฮะหรือว่ามันเป็น create มันมาจาก inner เอง
หลายๆอย่างมันเกิดจากความเคยชินครับ อย่างอุปกรณ์การถ่ายภาพบางตัวก็มีส่วนช่วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเลนส์เรื่องของระยะของเลนส์
อืม
บางทีเนี่ย เลนส์หลายๆตัวที่เราใช้ถ่ายภาพเนี่ย มันให้ภาพที่มันไม่เหมือนกับเราถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือ
อืม
บางทีบางครั้งในบางสถานการณ์เรารู้ว่าถ้าเราใช้อุปกรณ์ตัวนี้มันจะส่งภาพออกมาแบบนี้มันจะสามารถเก็บภาพแบบนี้ออกมาได้ถ้าเราใช้อุปกรณ์ตัวอีกตัวหนึ่งมันก็จะเก็บภาพอีกแบบหนึ่งออกมา
อืม
สิ่งสำคัญเลยก็คือจังหวะแล้วก็เวลาช่างภาพเป็นแค่ผู้บันทึกเหตุการณ์ครับ เราบันทึกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แต่ว่า ถ้าจะบอกว่าอะไรที่มันทำให้แตกต่างผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของหน้าที่แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์หน้าที่ของช่างภาพก็คือเราบันทึกเหตุการณ์ ตัวผู้ว่าจ้างก็จะเป็นตัวที่ดำเนินเรื่องราวไปเราจะคอยเก็บ moment ในเรื่องราวต่างๆในช่วงเหตุการณ์นั้นๆ ผ่านความเชี่ยวชาญผ่านความ ชำนาญในการใช้อุปกรณ์แต่ละอย่างมันก็จะให้ภาพหรือว่าให้ความรู้สึกออกมาที่มันไม่เหมือนกัน
อืม กระแส ที่มันดีแต่มันบางทีมันก็ไปไกลกลายเป็นสังคม ปัจจุบันเนี่ย หลายคนอาจจะหมกมุ่นกับการถ่ายภาพ เกิน จนลืมอยู่ปัจจุบันอย่างยกตัวอย่างไปกินข้าว เราจะเห็นปรากฏการณ์บนโต๊ะอาหารเนี่ยทุกคนเน้นถ่ายภาพ ไปเที่ยวมีแต่ถ่ายภาพ experience น้อยแต่ capture เยอะ
ครับ
คุณฟิล์ม ในฐานะมนุษย์กล้องเนี่ย
ครับ
จะเตือนอะไรเขาดีว่าเฮ้ย เยอะไปหรือเปล่า ถ่ายพอดีพอดีผมสอน1 2 3พอแล้วไปเที่ยวไปหาความสุขไปอยู่กับปัจจุบัน
ครับ
อย่าไปตกกระแสของการถ่ายภาพแล้วก็โพสต์เพื่อที่จะรอคอมเมนต์รอ feedback เยอะ
อืม
ครับ
ครับสำหรับผมคิดว่า บางครั้งเนี่ย มันอยู่ที่ mindset ของคนด้วย
อืม
อย่างบางท่านเนี่ย ต้องการที่จะนำเสนอตัวตน ต้องการที่จะ สร้างตัวตนขึ้นมาจากการแชร์ข้อมูลของตัวเราลงไป
อืม
อันนี้ก็เรื่องหนึ่ง แต่หลายๆครั้งเนี่ยผมคิดว่า เราถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นเราไปกินข้าวแล้วเราถ่ายภาพอาหารสวยๆหรือว่าเราไปเที่ยวในสถานที่ที่มันแตกต่างไปจากชีวิตประจำวันเราก็อยากที่จะ แชร์ moment ดีๆของเราออกไปอันนี้เนี่ยมันไม่ผิดเพียงแต่ว่า ถ้าไป โฟกัสกับตรงนั้นมากไปหมกมุ่นกับตรงนั้นมากไปจมจ่อมกับตรงนั้นมากไปเพื่อที่จะไปสร้างตัวตนก็อาจจะลืมประสบการณ์ตรงหน้าไปก็ได้ฉะนั้นผมก็คิดว่า อยากจะแชร์ moment ดีๆมันไม่ผิดแต่ว่าเอาแต่พอดีพอดีก็ได้หรือว่าจะเป็นบันทึกความทรงให้มองว่าเป็นรูปแบบของการบันทึกความทรงจำของตัวเองจะดีกว่า
อืม
ไม่สร้างความอึดอัดใจให้กับเพื่อนร่วมสังคมของเราไม่สร้างความอึดอัดใจให้กับ คนรอบข้างด้วย
อืมอืม
แล้วก็ไม่ลืมตัวตนของตัวเราเองด้วย
อืมอืมอันนี้ผมว่า น่าจะเป็น keyword จากคุณฟิล์มนะก็คือถ่ายเพื่อเก็บเป็น memory ถ้าอยากถ่ายเพื่อแบ่งปันหรือให้คนอื่นดูก็ อย่าลืมตัวตนอย่าลืมขอบเขตและอย่าลืมว่าเราไปเพื่อ experience กลายเป็นว่าปัจจุบันเนี่ย เนื่องจากทุกคนเข้าถึงกล้องได้มากขึ้นเนี่ย บางทีเขาก็ลืมตัวนะ
ครับบางทีมันก็เป็นครับก็ต้องยอมรับว่าเป็นเพราะว่าอย่างบางทีเนี่ย
คุณฟิล์มเป็นไหมครับ
ไปกินอาหารอร่อยอร่อยแทนที่เราจะได้โฟกัสกับ ประสบการณ์รอบข้าง มันกลับกลายเป็นว่า มันเหมือนกับการที่ว่าเรากินเพื่อประดับเรากินเพื่อตกแต่งอันนี้มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งผมว่า
อืม
มันก็มีบ้างที่มันหลุดตรงนั้นไปแต่ว่าพอผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วอ่ะพอมันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอ่ะผมว่า คนทุกคนแหละครับเดี๋ยวมันก็จะวนกลับมาตรงที่ว่าเราก็แค่อยากที่จะบันทึกเรื่องราวดีๆที่มันจะเกิดขึ้นต้องไม่ลืมตรงจุดนี้
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าลืมตรงจุดนี้ไปมันก็จะกลายเป็นหลงไปกับกระแสสังคมกระแสโซเชียลที่มันมากเกินไป
ครับ อย่างนั้นอันนี้สุดยอดแล้วผมว่านี่สาระสำคัญที่เรา ผมว่าสำหรับพอดแคสต์ณถึงจุดนี้นะฮะ ผมคิดว่า take home สำหรับสังคมก็น่าจะเป็นจุดนี้ทีนี้ถ้าจะให้บันทึก memory ล่ะ คุณฟิล์มมีอะไรแนะนำเทคนิค การจะบันทึก memory ให้กับตนเอง เทคนิคการถ่ายภาพยังไงให้มันเก็บ memory ได้โดยใช้มือถือธรรมดา
จริงๆแทบไม่มีเทคนิคอะไรเลยครับมันก็จะสั้นๆง่ายๆแค่2ข้อเองข้อแรกถ่ายให้ตรงเวลาเราหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเนี่ยหลายๆท่านเนี่ย บางทีรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถ่ายมาแล้วมันรู้สึกขาดๆเกินๆ
อืม
บางทีเราเอียงมันมากเกินไป บางทีมันไม่ได้อยู่ในมุมองศาที่มันพอเหมาะพอเราดูมาแล้วมันก็อึดอัด อันดับที่2เลยก็คือ อย่าให้ขาด เช่นสมมติว่าผมจะถ่ายภาพอาจารย์ด้วยมือถือเนี่ยสมมติว่าอาจารย์กับผมไปไหว้พระกัน ถ้าผมอยากจะถ่ายภาพอาจารย์เต็มตัวก็ต้องเต็มตัวปลายเท้าก็ไม่ขาดถ้าเกิดว่าผมอยากจะถ่ายภาพอาจารย์ครึ่งตัวก็อาจจะเหลือพื้นที่เอาไว้สำหรับครอปแต่งภาพในภายหลังเล็กน้อยเพื่อความพอใจหรือว่า
อืม
สมมติว่าเป็นภาพของหลายๆคนกำลังทำกิจกรรมกระโดดกันเต้นกันหรืออะไรแบบนี้เนี่ยถ้าอยากจะให้ภาพมันสมบูรณ์เนี่ย
อืม
ก็อย่าให้มือมันขาดออกไปนอกเฟรมอย่าให้เท้ามันขาดหรืออย่าให้หัวมันขาดอะไรแบบนี้ครับผมคิดว่าเนี่ยก็เป็นพื้นฐานง่ายๆแล้วในการถ่ายภาพเพราะว่า
อืม อืม
กล้องในโทรศัพท์มือถือปัจจุบันนี้เนี่ยแค่หยิบขึ้นมาถ่ายเนี่ยมันก็สวยละ
อืม
processor มันมีประสิทธิภาพมากๆเซนเซอร์มันมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างสูงกว่าเมื่อ5ปีที่แล้วแบบคนละเรื่องแบบก้าวกระโดด
อืม
ฉะนั้นเนี่ย ก็มีข้อควรระวังแค่ตรงนี้ครับ ที่เหลือเนี่ยผมคิดว่า อุปกรณ์มันคิดให้เราเองละ
อืม
มันก็จะได้คุณภาพที่ดีที่เป็นความทรงจำในระดับหนึ่งแล้วก็กล้องที่ดีที่สุดก็คือกล้องที่อยู่กับตัวเราเนี่ยแหละครับ
อืม
หลายๆท่านถามผมว่าเอ๊ะอยากได้กล้องสักตัวหนึ่ง
อืม
ที่มันใช้ง่ายไม่ต้องพกพาง่าย พกพาง่ายๆไม่ต้องทำอะไรมากหยิบขึ้นมาแล้วถ่ายสวยเลยผมก็แนะนำครับว่าเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นเรือธงเลยครับ iPhone 14 Pro Max ซื้อเลยหรือว่า
อืม
ซัมซุงตัวที่ชอบตามลักษณะของกล้องของทั้งสองยี่ห้อนี้หรือว่าค่ายมือถือตัวไหนก็ได้กล้องที่อยู่กับเรา แล้วเราหยิบมันขึ้นมาได้เมื่อไหร่ก็ได้นั่นน่ะคือกล้องที่ดีที่สุดครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าต้องการอะไรที่มันหลากหลายมากขึ้นถ้าชีวิตคุณมีความสุขมากเกินไปอยากจะหาอะไรที่มันพิถีพิถันขึ้นมาหน่อยผมก็ ลองดูหลายๆชนิด ของกล้องถ่ายภาพที่ขึ้นอยู่กับงบประมาณที่เรามีด้วย
อืมครับ
ก็ จะมากขึ้น ตามงบประมาณที่เราตั้งเอาไว้แล้วก็ ยิ่งแพงก็ยิ่งยุ่งยากมากขึ้น
ครับครับจริงครับ
ในเรื่องของศิลปะการถ่ายภาพเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้ มีพลังมากพอที่จะขับเคลื่อนสังคมได้ทั้งหมดมันจะต้องเป็นสิ่งที่มันรวมๆไปเพียงแต่ว่าการนำภาพถ่ายบางภาพไปใช้ แล้ว หวังผลกับมัน ในมุมมองที่มันไม่ดีในทางการเมืองมันก็จะเป็นเครื่องมือ
อืม
การถ่ายภาพไม่ได้เป็นเครื่องมือของใครอย่างเดียวครับ
อืม
ภาพถ่ายทุกภาพมันจะมีเรื่องราวมันจะมีองค์ประกอบที่มันซับซ้อนกว่านั้นฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยด้วยพลังของมันเองเนี่ยมันสามารถตัดสิน เรื่องราวหลายๆอย่างได้จากการมองแค่มุมเดียว
อืม
ในเรื่องของการถ่ายภาพถ้าอยากจะใช้ในการขับเคลื่อนสังคมในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นแค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งมากกว่า
อืมอืมอืมอันนี้ค่อนข้างลึก
มันไม่ใช่ทั้งหมดเพราะว่าบางอย่าง ครับต้องมองเข้าไปลึกๆด้วย
อืมอืมอืม
<laughs> อาจจะตอบไปได้ไม่ดี
ไม่ไม่
ครับ
คือคุณฟิล์มกำลังจะบอกว่าถ้าอยากเห็นบ้านเมืองดีกว่านี้ ก็อยากให้ ผู้ที่เสพภาพ
มีทัศนคติที่มองกว้างเปิดกว้างหลายๆอย่าง
ย่อมเข้าใจว่าจริงๆภาพเนี่ย มันเป็นภาพมุมเดียวมันเอามาใช้เป็นเครื่องมือได้
ครับ ครับ
อาจจะต้องระวัง
ครับ
แค่นั้นเลยใช่ไหมเพราะรู้สึกว่ามีการใช้ภาพในการ
ในการ มุ่งไปสู่วัตถุไปมีการใช้ภาพชี้นำไปสู่วัตถุประสงค์ที่ตัวเองที่คนที่ใช้ต้องการ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยบางอย่างเนี่ยต้อง ต้องมองกว้างๆต้องพิจารณากว้าง
อันนี้ผมว่าอันนี้ลึกมากจริงครับจริงครับ อืม ทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาได้เลยพอเราเห็นภาพปุ๊บเนี่ยเราคิดร้ายไปก่อนละ
ๆมันถูกใช้เป็นเครื่องมือ
ครับผม ขอบคุณคุณฟิล์มที่สละเวลามานะฮะที่พอดแคสต์เล็กๆของผม แล้วก็ผมเชื่อว่าเราหลายคนน่าจะได้ประโยชน์ในเชิงphotography therapy นะครับซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ผม แล้วก็คุณฟิล์มเห็นด้วยอย่างยิ่งว่าอยากให้เราลองดูนะครับเพียงกล้องที่ดีที่สุดอย่างที่คุณฟิล์มบอกก็แค่มือถือของเรา และภาพที่ดีที่สุดก็คือภาพที่เราถ่ายและเก็บความทรงจำได้ให้กับตนเองไม่ต้องให้ใครดู นะครับเริ่มได้ง่ายสุดโดยการถ่ายภาพใกล้ตัวนะครับลองดูสิครับลองดูว่ามันมีผลต่อสุขภาพจิตใจต่ออารมณ์เราไหมช่วยบรรเทาความทุกข์หรือความป่วยของเราไหมนะครับเพื่อจะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับที่จะขับเคลื่อนสุขภาพเราแล้วก็สุดท้ายอยากเห็นบ้านเมืองดีกว่านี้ก็ อยากเตือนสติเราว่าเวลาเราเสพภาพเนี่ย ระวังนิดนึงว่าเราด่วนสรุปไหมเพราะภาพเนี่ยแหละอาจจะเป็นเครื่องมือสำหรับใครบางคนนะครับ ถ้าอยากรู้เรื่องราวของภาพก็อาจจะต้องดูจากหลายๆมุมดูจากหลายๆสื่อ นะครับ สำหรับผมหมอวินัยครับกับพอดแคสต์หมอชวนคุยนะคุยแบบภาษาบ้านๆปัญหาสุขภาพเรื่องบ้านๆนะฮะ แขกรับเชิญคนต่อไปจะเป็นใครรอติดตามตอนต่อไป วันนี้ผมลาแล้วครับสวัสดีครับ